น้ำฟ้า ธัญพัฒน์ สาวน้อยน่ารักตากลมโตที่กำลังเป็นที่จับตามองด้วยความน่ารักสดใสและสวยหวาน ทำเอาใครต่อใครตกหลุมรักในรอยยิ้ม หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอจากบทบุญปลูก ลูกจ้างคนซื่อถักเปียสองข้างจนเป็นเอกลักษณ์ จากละครเรื่องกรงกรรม ก่อนที่จะเปลี่ยนลุคใหม่เป็นสาวน้อยบ้านนาตัวดำ ผมเผ้ารุงรังกระเซอะกระเซิงจนแทบจำไม่ได้กับบทแก้วใจในละครเรื่องทุ่งเสน่หา และเธอได้พัฒนาฝีไม้ลายมือทางการแสดงอยู่ตลอดเวลา จนตอนนี้ได้ก้าวมาเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ฉบับรีเมค สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำฟ้าธัญพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นคนกรุงเทพ มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน โดยน้ำฟ้าเป็นน้องคนสุดท้อง และมีพี่ชาย สอง คน ด้านการศึกษา น้ำฟ้าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ก่อนที่จะเข้าวงการ น้ำฟ้ามีความฝันที่อยากจะเป็นทันตแพทย์ แต่ก็ได้เบนเข็มมาเข้าวงการบันเทิงมากกว่า ซึ่งตรงกับตัวตนของเธออย่างมาก เพราะเธอชอบทางด้านศิลปะการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เต้นหรือเล่นดนตรี เส้นทางในวงการบันเทิงของน้ำฟ้า น้ำฟ้านั้นเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และมีผลงานการแสดงครั้งแรกในซีรีส์เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ ตอนหน้ากากคนดี ออกอากาศทางช่อง ห้า และได้ก้าวเข้ามาเป็นดาราในสังกัดช่อง สาม เคยเป็นพิธีกรรายการวิกนี้สีชมพู และได้รับโอกาสทางการแสดงในละครเรื่องกรงกรรม และมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย ผลงานทางการแสดง ละครโทรทัศน์ สายลับจับแอป รับบทเป็นปันปัน ริมฝั่งน้ำ รับบทเป็นกิฟต์ กรงกรรม รับบทเป็นบุญปลูก วัยแสบสาแหรกขาด โครงการสอง รับบทเป็นเฌอฟ้า แก้วกลางดง รับบทเป็นมันแก้ว ทุ่งเสน่หา รับบทเป็นแก้วใจ วาสนารัก รับบทเป็นแก้วใจ แม่ครัวคนใหม่ รับบทเป็นล้อมดาว หรือว่าไฝดำที่กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้